เอาตั้งข้างๆตรงนี้
ข้างดีกว่าเข้ามาคนเยอะ
ข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีนักศึกษานะคะมา ทำการร่างศิลปะ ของปราสาทนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่จะต้องมา สร้างฝีมือนะคะ โดยใช้ ที่ตั้งของปราสาทเนี่ยนะคะเป็นการร่างขึ้นมานะคะ ก็ถือว่า มีบทบาทในเรื่องของการศึกษาการฝึกทักษะแล้วก็การนำ โมเดลเป็นแบบอย่างในการร่างศิลปะต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้โดยรอบบริบทของปราสาทนะคะท่านผู้ชม โดยรอบบริบทของปราสาทโอเค เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านเข้าไปข้างในนะ